เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับป่ะแล้วก็ มาเล่นเกมนี้นะ ผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนี่คือน่าจะประมาณปีกว่าแล้ว ป่ะนี่เราก็ มาลองสักหน่อยนะ อันนี้คือตัวใหม่เลยครับ แล้วก็มาเล่นใน iPad นี่ แต่ว่า ผมมาเล่นใน iPad นี่คือมันเหมือนกับว่า มันไม่เห็นแบบพวกตัวอักษรเลยวะไอพวกภารกิจนี่คือมันไม่มีเลยนะ มีแค่ตัวเลขอะ แล้วก็น่าจะเล่นยากมากครับวันนี้ มา แต่เอาฟาร์มไม้ไปครับ แล้วก็ทำ quest ไป แล้วก็พอจำได้อยู่ เดี๋ยววันนี้ผมบอกเลยว่าเราก็จะไปปล้นบ้านครับ เราก็จะไปปล้นแบบไว นี่ ระดับเราครับ มีปืนพกกระบอกเดียวแล้วก็ไปปล้นบ้านละ เราก็จะทำแบบไวๆนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเล่นยากมากอะดูดิ อันนี้คือผนังไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ เพราะว่า หน้าจอนี่คือโล่งเลย นี่ โอเค แล้วก็ใส่ประตูไป แค่นี้ครับ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะบ้านเราเนี่ย แล้วก็เอาหลังแค่นี้พอ เดี๋ยวนี้คือผมเน้นไปที่แบบว่าปล้นบ้านดีกว่า เราก็จะได้รวยไวๆนะ เกมนี้ผมบอกเลยว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องมีระเบิดเนี่ย แล้วก็มีพวกปืนพวกนี้เราก็สามารถไปปล้นบ้านได้ครับ แล้วก็ไปยิงประตูบ้านมันเลย แล้วก็จะได้ของมา นี่ แต่ก็ขอทำ quest แป๊บหนึ่ง ตอนนี้คือเพิ่งลงมา เราก็จะได้ปืนมานี่คือก็สักพักอยู่ ไป เดี๋ยวไปหาฟาร์มก่อนนะ นี่ อันนี้ผมน่าจะลืมไปหมดละ แล้วก็ ไม่ได้เล่นนี่คือนานมากแล้วอะน่าจะปีกว่าละ แล้วก็ฟาร์มไม้ไป นี่ มาแล้วก็มาตีกวางต่อ แล้วก็จะเอาเนื้อมันครับ มันก็น่าจะมี quest อยู่นะให้เราฆ่ากวางเนี่ย ดิ นี่ มันหนีแล้วว่ะ และก็นี่ไง แล้วก็เก็บมา โอเค อันนี้ผมก็ตั้งค่าแบบว่า ตั้งค่าเล่นๆเองอ่ะ เพราะว่า มันก็ไม่มีตัวอักษรเลยนะ ในตั้งค่านี่คือแบบหน้าตั้งค่าอย่างโล่งอ่ะ มันแทบไม่มีอะไรให้เราปรับเลย แล้วก็ตามสภาพเลยครับวันนี้เนี่ย แล้วก็วางโต๊ะคราฟไป นี่ โอเค ที่ผมเล่นรหัสก่อนนี่คือผมว่า บ้านผมน่าจะใหญ่แล้วนะ แล้วก็น่าจะมีแบบปืนดีๆใช้ละ ตอนนี้คือมาเริ่มใหม่เลยเพราะว่าไม่รู้ว่าผมเข้ารหัสไหนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับแบบนี้ก็สนุกดี โอเค แล้วก็ได้กล่องมา แล้วก็คราฟไป อันนี้ก็น่าจะเป็น quest มันอยู่นะ แล้วก็ทำไปครับ เดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ว่าคนยังเล่นอยู่เปล่านะเกมนี้เนี่ยเพราะว่า มันก็นานมากเลยครับ มันก็เปิดมาสักพักหนึ่งละ แต่ก็ขอลองสักหน่อย นี่ โอเคแล้วก็ได้กล่องมาละดูดิ อันนี้คือปืนมันครับมันก็มีหลายกระบอกมากแต่วันนี้เราก็จะเอาแค่ปืนพกพอเลยก็ จะไปปล้นบ้านนะแค่นี้พอเนี่ย นี่ เฮ้ยโอ้ย อันนี้คือผมได้ปืนพกมาแล้วว่ะอย่างนี้คือเราก็ สามารถไปเรดได้เลยนะเราก็จะไปปล้นเลยนี่ ที่จริงที่คือผมอยากได้นี่เนี่ยเป็นเครื่องเจาะนะเพราะว่า มันก็สามารถขุดประตูได้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ปืนพกมาละ เดี๋ยวก็ไปหาเจาะบ้านกัน นี่ มันก็จำกัดเวลาอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ต้องไวๆครับ ไปเดี๋ยวไปลองล่าสัตว์สักหน่อยครับแล้วก็มีปืนละ นี่อันนี้ผมไปลงด่านมาซึ่งมันก็ได้ปืนพกนี้มาเนี่ย แต่ก็เหลืออีก9นาทีครับแล้วก็ต้องไว แล้วก็จะลองไปยิงสัตว์ดู นี่ เราก็จะทำ quest น่าจะเอากุญแจเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวก็จะไปทำกล่องครับตอนนี้ก็ของเริ่มเยอะ แล้วก็ต้องเก็บของก่อนก่อนที่เราจะไปปล้นเนี่ย เดี๋ยวก็กระเป๋าจะเต็มเอา นี่ เดี๋ยวไปยิงหมูป่าเลย นี่โอ้ย ไอหมูนี่คือโคตรถึกเลยอะ แต่ก็ตายเลยครับ มาเดี๋ยวก็ มาลองหายิงแถวนี้ดูนะ ไปครับตอนนี้เราก็พร้อมละนี่เราก็ได้ตู้นี่มา แล้วก็จะมีที่เก็บของเลยนะแล้วก็วางไป นี่ แล้วก็เคลียร์ของแป๊บหนึ่งเราก็จะทำให้กระเป๋าโล่ง แล้วก็จะไปปล้นบ้านกัน ตอนนี้กระสุนผมนี่คือมีหลายนัดอยู่นะตอนนี้คือมี100 กว่า ไอ้บ้านเล็กๆนี่คือเราก็น่าจะสามารถปล้นได้นะแล้วก็ มาลองดูครับนี่ตอนนี้ถ้าฟาร์มนี่คือกว่าจะได้ของนะแล้วก็ ออกไปปล้นดีกว่า จะได้ของมาไวๆตอนนี้กระเป๋าโล่งแล้ว มาหาบ้านปล้นสักหน่อย ไป นี่ ซึ่งการปล้นในเกมนี้เนี่ยแล้วก็เลือกบ้านแบบนี้เลย แล้วก็กดดูครับว่า ไอ้เลขทรัพยากรมันนี่คือมันเยอะหรือเปล่า ถ้าเยอะนี่คือเราก็ปล้นได้นะอันนี้คือ 3,000 กว่า มาลองดูครับอันนี้คือใกล้ๆบ้านเราเลย ผมว่านี่จะพอมีของนะ มาแล้วนี่ดูดิ อันนี้คือบ้านมันครับ มาดูว่า เราจะเข้าได้ไหม เฮ้ยโอ้โหและคือมีป้อมปืนด้วย โอเคแล้วก็อ้อมไป นี่ตอนนี้ปืนพกผมนี่คือเหลือ2 นาทีเนี่ยไอ้พกทองเนี่ย แต่ก็นี่จะทันครับบ้านนี้ แล้วก็จะไปยิงประตูแล้วก็จะเข้าบ้านมันกัน แล้วก็อ้อมไปเลยนะ หรือว่าจะมีของให้เราไหม แล้วข้างบนบ้านนี่คือมีป้อมปืนอีกป้อมหนึ่ง แล้วก็ต้องอ้อมอีกนิดนี่แอบหลังต้นไม้เลย โอเค มาแล้ว ทางนี้คือมันก็สามารถเข้าได้ แล้วก็มาหากล่องแป๊บหนึ่ง นี่เจอแล้ว แล้วก็ยิงเลยครับมาลองฟันดู อันนี้คือฟันไม่เข้าแสดงว่าน่าจะได้แค่ปืนนะแล้วก็ยิงไป และก็เรียบร้อยครับดูดินี่ เราก็ได้ของมาแล้วบอกเลยว่าการฟาร์มแบบรวดเร็ว เราไม่ต้องไปฟาร์มเลยวันนี้เนี่ยแล้วก็หายิงอย่างนี้เอา นี่ มาดูข้างบนครับว่าไอ้ชั้น2นี่คือจะมีอะไรบ้างเนี่ย นี่แต่เราก็น่าจะขึ้นยากนะเพราะว่า มันมีป้อมปืนเนี่ย ดูดิ ป้อมปืนอยู่นี่ ไปผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรเลยครับ แล้วก็ยิงตรงนี้เลย นี่แล้วก็เจาะไป มาดูครับว่าจะมีกล่องไหม มันก็น่าจะเป็นห้องของมันแหละ เฮ้ยดูดิหูย แล้วกล่องคุยอยู่นี่ แล้วก็ยิงไปเลยครับ พังแล้วมาดูของครับฟับโอ้โหดูดิ อันนี้เป็นของแต่งปืนนะที่เราจะค้าปืนเนี่ย โอเค พอมีของนิดหน่อยอันนี้บ้านมันก็ไม่ได้รวยมากครับเพราะว่า เลขทรัพยากรมันก็ไม่ได้เยอะนะแล้วก็ ลองเรทดู แล้วก็ยิงไปครับอันนี้คือตัวนอน มีของไหม โอเคดูดิมันก็พอได้อยู่ แล้วก็เก็บมา เดี๋ยวถ้าบอกเลยครับว่าถ้าเราไปเจอบ้านที่มารวยๆเนี่ยแล้วก็ น่าจะเติบโตเลย เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอบหน้านี่คือเราก็หาบ้านที่ทรัพยากรเยอะๆเนี่ย มันก็ดูได้นะ แล้วก็ยิงไปโอเคไป พอได้ของมานิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้คือ กระเป๋าผมก็น่าจะเต็มละ ดูดิ แล้วก็ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างแต่ก็เต็มตัว แล้วไอหมาบ้านมันนี่คือกัดผมอะ เลือดเราก็จะลดเรื่อยๆนะแต่ก็ไม่ได้เยอะครับ เฮ้ย เต็มจริง จะทิ้งอะไรดีเนี่ย ว่าผมว่าเราก็ไปดีกว่าครับแล้วก็ ค่อยมาหาปล้นใหม่ มาแล้วจ้า แล้วก็ไปทางเดิมเลยเพราะว่ามีป้อมปืน นี่ มาแค่นี้เลยบอกเลยว่าเราก็ปล้นเสร็จละ งานไว แล้วก็กลับบ้านเรากัน นี่เดี๋ยวมาดูนะว่าเราได้ของอะไรบ้าง ไปแล้วจ้า โอเคดูดิ แต่ว่าพอได้ของต่อยอดนิดหน่อย ไป เดี๋ยวไปหาเรทต่อนะ แล้วก็กลับไปเก็บของแป๊บหนึ่ง บอกแล้วว่าเล่นแบบนี้คือมีรวยอะ่ะ แล้วก็หาปล้นเลย มาแล้วดูดิแล้วมันก็จะเกิดที่เตียงเลย โอเคเราก็เก็บไปครับของที่เราไปปล้นมา นี่ แล้วก็ค่อยๆสะสมเอานะ มีไม้มีหินแล้วก็มีน้ำมันเก็บไป มาและนี่คือเป็นบ้านหลังต่อไปครับบอกเลยว่า บ้านหลังนี้คือทรัพยากรเยอะมาก แต่ก็มาดูครับว่าผมจะเรทได้ไหม แต่มันก็เป็นแค่บ้านเอนี่เองเนี่ยบ้านไม้ มันก็ไม่ได้ยากครับ ไป จังหวะนี้คือบอกเลยว่าทางสะดวกเลยนะ ขอเจาะหน่อยละกัน นี่สูตรเดิมครับเราก็ยิงประตูเลย พังแล้ว นิดเดียวครับ นี่ไงแล้วก็ เข้ามาในบ้านมันกัน นี่ เดี๋ยวมาดูครับว่ากล่องในบ้านนี้คือมันจะอยู่ไหน แล้วก็มาหากล่องเลย โอ้โหดูดิ ในบ้านนี้คือง่ายๆเลยและมีคนนอนด้วย นี่ มาแล้วก็ มาพังกล่องกันครับมาดูของกัน อันนี้เป็นกล่องใหญ่เลยนะ และก็เรียบร้อยหูย แล้วของไม่มีอย่างนี้คืออยู่ข้างล่างชัวร์ เพราะว่าของมันก็จะตกนะ ดูดิ อยู่นี่ โอ้ย โอ้โห ดูดิ อันนี้คือของดีเลย เราได้ C4 มา บอกแล้วถ้าเป็นบ้านที่แบบว่าทรัพยากรเยอะนี่คือเราก็ได้ของดีเลย นี่ และคือเราเพิ่งโหลดมาไง เราเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ได้ C4 เลย ถือว่าเติบโตครับ ไป ตอนนี้คือกระเป๋าเต็มอีกแล้วว่ะ แต่ว่า กล่องนี่คือยังมีหลายกล่องเลย แล้วก็ ไปพังกล่องต่อแป๊บหนึ่ง เผื่อว่าจะเจอแร่ดีๆนะ นี่ มากล่องนี้ต่อครับ แล้วก็ยิงไป โอเค นี่ แล้วก็ได้นี้มาด้วยครับ อันนี้คือผมจำไม่ได้แล้วไอ้หินสีแดงเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ น่าจะเป็นทองแดงปะ แต่ว่าคือกระเป๋าเต็ม อันนี้คือมันทิ้งไม่ได้หวายแท่งไม้เนี่ย มันก็น่าจะต้องย่อยอย่างเดียว มาแล้วก็เก็บไป อันนี้ก็เป็นของคราฟปืนนะ เราเก็บมาครับ เดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปครับ มันก็มีอีกนะ นี่ อันนี้คือคนนอน มาดูว่าในตัวมันนี่คือจะมีของเยอะไหม แล้วดูกระสุนปืนผมดิ ตอนนี้คือเหลือ100 กว่านัดเลยอะ แล้วก็ยาวๆครับ สบายเลยงานนี้เนี่ย โอเค ตายแล้ว แล้วก็มีของนิดหน่อย นี่ มากล่องนี้ต่อนะ มาดูว่ากล่องนี้จะของดีไหม เฮ้ย โอเค อย่างนี้น่าจะตกข้างล่างนะ แล้วก็ไปดูของกัน เฮ้ยโหยดูดิ นี่กล่องนี้มีของ เก็บมาครับ อันนี้คือดูหินดิ 1,500 เลย แต่ว่า กระเป๋าเราเต็มว่ะ แต่เราก็ค่อยมาเก็บใหม่ก็ได้ครับ แล้วก็ ไปก่อนนะ มา นี่ดูดิ อันนี้คือของที่เราได้มาถือว่า รอบนี้คือก็เติบโตอยู่นะ จากที่เราเพิ่งเข้าเกมมานี่คือของแทบไม่มีเนี่ย ตอนนี้ก็ เราได้ของฟูลเลย แล้วก็ได้ C4 มาด้วย แล้วก็สามารถเอาไปเจาะบ้านคนได้นะ เดี๋ยวมาดูครับว่าเราได้ของอะไรบ้างเนี่ย มาแล้ว นี่ และนี่คือของที่เราได้มาเมื่อกี้ครับ มี C4 ลูกหนึ่ง แล้วก็ มีพวกแร่นิดหน่อย แล้วก็เป็นของที่คราฟปืนเนี่ย โอเค แต่ว่าพอใช้ได้ครับ แล้วก็เรทด้วยนี่เลยนะเมื่อกี้เนี่ย ด้วยปืนพกเลยเนี่ย ว่ะ แต่เราก็ได้ไอ้นี่มาด้วยว่ะ ไอ้สลิงเนี่ย เราก็จะมาใช้ดู ซึ่งมันก็สามารถปีนบ้านคนได้นะ แล้วก็จะได้ปล้นแบบง่ายๆครับ แต่กล่องนี่คือไม่มีที่จะเก็บของแล้ว ของล้นว่ะ มาเดี๋ยวมาลองใช้สลิงดูที่เราได้มา แล้วก็จะปีนขึ้นบ้านนะ ถ้าเราจะไปปล้นนี่คือเราก็ใช้สูตรนี้เลย แล้วก็วางฟึบ นี่ไง แล้วก็สามารถปีนบ้านมันได้ ป่ะวันนี้ผมว่าเราก็มาประมาณนี้แล้วกันครับเกมนี้ แล้วก็ มาลองเล่นดูนะ ผมไม่ได้เล่นนานมากอ่ะ มาเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับแล้วก็เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ผมไปก่อนละไป